เมตานิวครบสดทุกข่าว
ปังต่อเนื่อง คุณตรีจุฑา สวงท่าไม้ CEO แบรนด์ลิฟพลัส คว้า สอง รางวัลใหญ่ เครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม SQC ร่วมกับสภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจ เจ้าของแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นอย่างยั่งยืน ได้แก่รางวัลธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี BEST Award ASEAN Brand สองพันยี่สิบสาม และรางวัลแห่งปีธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม The Quality Awards สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีหม่อมหลวงชาญโชติ ชมพูนุท ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีณโรงแรมอมรีดอนเมือง และธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับ สอง รางวัลดังกล่าว คือบริษัทลิฟพลัสเฮลท์โซลูชั่นจำกัด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและตับ ด้วยพลังสามประสาน ระบบตับ ระบบย่อย และระบบสมอง โดยดึงพลังธรรมชาติจากงานวิจัยระดับโลกสู่ตัวช่วยฟื้นฟูดูแลตับ แบรนด์ลิฟพลัสที่อยู่ดูแลคนไทยมานานการันตีด้วยยอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนั่นเองค่ะ
ค่ะชื่อตรีจุฑา สวงท่าไม้นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ลิฟพลัส Health Solution นะคะ ก็วันนี้มารับ สอง รางวัลนะคะ ก็จะมีอันดับแรกรางวัล ธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติรวมถึงภาคภูมิใจด้วยนะคะ ที่แบรนด์ของ ลิฟพลัส ค่ะพยายามสั่งสมมาประมาณ ห้าถึงหก ปีเข้าเข้าสู่ปีที่ หก แล้ว แล้วก็เราตั้งใจที่จะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทางลูกค้านะคะผู้ใช้จริงเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับรางวัลตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ลิฟพลัสเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและตับค่ะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของจุดแข็งอันดับแรกเลยต้องบอกว่าเสียงตอบรับของลูกค้าเรานะคะผู้ทานจริงเนี่ยมีรีวิวมากว่าแสนรายแล้วนะคะณตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เองอะค่ะก็จะมีในเรื่องของสารสกัดที่ดีที่ที่ดีต่อตับและระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องถึง สิบสอง ชนิดนะคะรวมถึงสิ่งที่เราเป็นจุดเด่นเลยที่ ที่เราทำมาก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ดีต่อตับอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันผนึกพลังสามประสานเลยทั้งระบบตับระบบทางเดินอาหารระบบย่อยอาหารและระบบสมองค่ะผลตอบรับดีมากตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่หกแล้วก็ ลูกค้าก็ยังให้ผลตอบรับที่ดีอยู่โอเคก็ของเราอะค่ะก็คือหลักๆเราจะเน้นออนไลน์เป็นหลักนะคะแล้วตอนนี้เราก็ขยายเข้าสู่เป็นในเรื่องของร้านขายยาแล้วก็ออฟไลน์ที่ให้ทางลูกค้าได้ สามารถจับต้องได้มากขึ้นนะคะปกติเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าทางแบรนด์ต้องการดูแลลูกค้าเองโดยตรงเพื่อให้ คำแนะนำอย่างดีที่สุดกับลูกค้านะคะจริงๆกลุ่มลูกค้าของเราอายุ สามสิบห้า อัพค่ะเป็นต้นไปเลยก็คือจะ วัยกลางคนถึงวัยสูงอายุเลยนะคะมีหลากหลายกลุ่มมากเลยค่ะทั้งคนทำงานทั้งคนที่ เป็นแม่บ้านทั้งคนที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ที่จะมีปัญหาในเรื่องเรื่องตรงนี้ แล้วก็หลาย ๆ คนยังไม่ได้มีปัญหาแต่เขาก็อยากดูแลตัวเองบางทีเหมือนแบบมีสังสรรค์มีปาร์ตี้พักผ่อนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลิฟพลัสเองก็ช่วยได้นะคะ สารสกัดหลักของเราจะเป็นพวกอาร์ติโชกแดนดีไลออนนะคะ แล้วก็พวกโสมเกาหลีโสมไซบีเรีย เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีหลายช่องทางนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยให้ติดตามที่ Facebook Fanpage นะคะ Liv Plus Thailand หรือ ไลน์ at Liv Plus Thailand นะคะ ตรงนี้ถ้าสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถทักสอบถามผู้เชี่ยวชาญได้ที่ช่องทาง Facebook และ ไลน์ แอดแต่ว่าก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือตัว YouTube นะคะ จะมี YouTube Liv Plus Thailand แล้วก็ YouTube เอ่อ เอ่อ ซี อี โอ Liv Plus ก็เป็นของช่องพลอยเองอะค่ะ ที่ให้ติดตามเรื่องสาระสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปติดตามที่ YouTube ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว